ถ้าใครนะครับมีเลขท้ายบัตรประชาชนตามนี้นะครับ ผมบอกเลยให้คุณตั้งใจฟังดีๆ เพราะวันนี้ผมเอาข่าวดีมาบอกนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนเหล่านี้นะครับ สิ่งที่คุณจะได้ยินข่าวดีอย่างแรกคือ ตั้งใจฟังอยู่ละสิ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกันก่อนสินะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกคือโชคดีครับ โชคมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะครับ ช่วงนี้จากสิ่งที่ผมทำนายมานะครับ ได้จากไพ่10เหรียญ10เหรียญนี่คืออะไร ได้โชคได้ลาภจากบ้าน นะ มีข่าวดีในเรื่องเงิน มีเกณฑ์ได้เงินก้อน ไปกู้ก็จะได้ ไปทำธุรกรรมอะไรบางอย่างก็จะได้ ไปค้าขายก็จะได้ แปลว่าก็จะมีเรียกว่าอะไร โอกาสลืมตาอ้าปากได้บ้างนะ มันอาจจะยังไม่ได้ดีที่สุด แต่มันก็ดีขึ้นบ้าง 2นะครับ ในเรื่องของความรักครับ คนที่เขาไม่ดีกับคุณน่ะ เดี๋ยวมันจะออกไปจากชีวิต เพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึก เอ้า อาจารย์มันจะดีเหรอ เอ้า คุณจะได้เจอคนที่ดีจริงๆไง คุณอาจจะต้องเสียใครบางคน คุณอาจจะต้องมีใครบางคนหายไปจากชีวิตคุณนะครับ แต่มันจะมีคนดีจริงๆอยู่กับคุณ หรือเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้เตรียมรับมือนะ กับช่วงปัญหาช่วงแรกๆนิดนึง แต่หลังจากนี้จะเจอคนที่ดีกว่าเข้ามาแน่นอนนะครับ 3ที่มันว้าวตรงนี้ก็คืออะไร คุณจะเจอคนรวย คุณจะเจอคนที่มีฐานะมากกว่าคุณ คุณจะเจอคนที่ดี ไอ้ที่บอกว่าดีกว่าในข้อ2อ่ะ คือรวยกว่าดีกว่าและเข้ามาอุปถัมภ์มาช่วยเหลือคุณ แต่คนคนนี้อาจจะมาโดยที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัวไม่ว่าจะมาจากแดนไกลก็ดีออนไลน์ก็ดีนะครับ หรืออาจจะโดยบังเอิญก็ดี จะไม่ได้ค่อยโดดเด่นในแง่ว่าเจอที่ทำงานนะ จะเป็นแบบนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นขอให้คุณเตรียมใจได้เลย 4 นะครับ ชมวลมี5เรื่องนะ 4 ก็คือในเรื่องของการงาน การงานเนี่ยก็จะวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับ ปัญหาจะเข้ามาที่คุณค่อนข้างเยอะ แต่คุณก็จะผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ด้วยตัวเอง วงเล็บด้วยตัวเองนะ มันอาจจะไม่ใช่ข่าวดีสักเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าปัญหาทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลาย ไอ้ที่คุณแบกอยู่ทุกอย่างก็จะเบาลง อะไรที่คุณรับไว้อยู่ก็จะบางลง เพราะฉะนั้นปัญหาก็จะลดลงครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะว่าคุณจะมีปัญหาในระยะยาว เดี๋ยวก็เคลียร์ได้ และข้อสุดท้ายนะครับ ในเรื่องสุขภาพ ช่วงนี้ใครที่ป่วยนะครับ ใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้กินน้ำน้อยใช่ไหมล่ะ นอนไม่ค่อยหลับด้วยใช่ปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะเดี๋ยวก็จะหาย มันจะหายจากอะไรนะ กินน้ำเยอะๆนิดนึงนะ เดี๋ยวตอนนี้บรรยากาศมันจะดีขึ้น คุณจะพักผ่อนได้เต็มที่ขึ้น คุณจะหลับได้สนิทขึ้น และหน้าตาคุณจะมีออร่ามากขึ้น คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมล่ะ หลังจากนี้เลขนี้จะเฮงจะปังแน่นอน ยืนยันครับ